วันที่12นั่นลูกทำพิธีขอได้เลขมานั่น872กับ80แล้วคืนวันที่12นั่นลูกมาเสี่ยงเอาตัวเลขตัวนี้ล่ะมาเสี่ยงคืนแรกนั่นลูกฝันว่าโยมเพิ่นเอาปัจจัยมาถวายหลายแม่ คืนแรก ถ้าลูกฝันอย่างที่นั่นคือลูกก็มั่นใจแล้ว มั่นใจหมายถึงว่า ลูกจะเสี่ยงอยู่3คืน แล้วคืนที่2นี่มาเสี่ยงอีกลูกฝันว่าโยมเพิ่นนิมนต์ไปงานศพ แล้วบานลูกย่างไปในงานศพนั่นไปเบิ่งโลง โลงนั่นเพิ่นบ่ปิดฝาลูกเลยไปชะโงกหน้าเบิ่งศพในศพนั่นหนอนเจาะเต็มเลย ในศพ บาดนี้พอซองเบิ่งแล้วมันเหม็นลูกเลย แงกหน้าออกมาแงกหน้าออกมาแล้วบาดแงกหน้ายังได้ย่างหนีอยู่ตำรวจมันมาจับอีก จับคางานศพเลย จับคางานศพลูกเลยว่าเอ้ามาจับลูกเฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยังผิดเพิ่นว่าจับซื่อๆนี่ล่ะว่าซั่นตำรวจว่า จับซื่อๆนี่ก็เลยสะดุ้งตื่น แล้วเมื่อคืนนี่เป็นคืนที่3คืนที่3นี่ลูกก็ฝันเสี่ยงตัวเก่าแล้วฝันอีกว่าโยมเพิ่นเอาปัจจัยมาถวายอีก เด้อมีเท่าใดอัดเข้าไปหนักๆเด้อแม่จะได้พากันได้หลายๆ เด้อมั่นใจลูกมั่นใจอยู่ เด้อมั่นใจ แต่ว่าเข้าแน่นอนแต่บ่รู้ว่าจะเข้าคู่ใดหรือจะเข้า3ตัวหรือ2ตัวลูกบ่แน่ใจ แต่ลูกมักส่วนตัวนั่นคือมัก7227กับ8008แต่ว่าก็บ่ให้ทิ้ง8228 8778บ่ให้ทิ้งเด้อแม่ บ่ให้ทิ้ง นี่ล่ะ มีเท่าใดก็ซื้อตามกำลังเฮาเด้อ เอา <laughs> เว้ายังบ่ได้ <laughs> เว้ายังบ่ได้
ขำๆกัน
แม่น
ขายแล้วก็ดันบ่มีหม่องอยู่เฮาก็มาอยู่วัดนี่ล่ะ
เนาะ
บ่พอสิได้ขายหรอกค่ะ
มีแต่สิไปซื้อตื้มแม่ ไม่สิไปซื้อตื้ม
ถูกงวด
อย่าว่าบ่เอาเด้อแม่งวดนี้เป็นงวดที่4งวดวันหนึ่งก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ3งวดที่ผ่านมานั่นลูกก็เสี่ยง3คืนจังซี่ล่ะเสี่ยง3คืนจังซี่ลูกก็ฝันแบบนี้ล่ะ
ถูกงวดถูกงวดนี้นะ
เด้อจะฝันแบบนี้เลขเข้าแน่นอน จังซี่แม่นคู่ใด เด้อ จ่ายครึ่งก็เอา จ่ายครึ่งก็เอา
ตั้งก็ซื้อ
โอ้ย เข้ามาตั้งแต่36พุ่นแม่36 41เขางวดวันหนึ่งเขา
ทายทุกงวด โอ้ยมาฟ้องงวดที่สี่
แม่นงวดวันหนึ่ง งวดที่4ก็สิเข้าคือเก่าล่ะแม่
เขาเนาะค่ะ
ให้เชื่อมั่นในบารมีปู่เพิ่นโลด เพราะว่าลูกเป็นแค่ผู้นำสารนำสื่อกับปู่มาบอกซื่อๆลูกก็บ่รู้คือกันว่าเลขมันจะออกตัวใดแต่ปู่เพิ่นให้มาตัวนี้ลูกก็ว่าไปตามที่เพิ่นบอก อันนี้บ่แม่นเลขธูปบ่แม่นเลขคำนวณเด้อแม่ แม่นบ่แม่นลูกจุดธูปแล้วมาบอกบ่แม่นเด้อแม่
จ้า
อันนี้เลขหนังสือแม่เลขหนังสือขอเลย เด้อปู่เทียมแต่บ่ได้เข้าเทียมร่างลูกแต่เพิ่นบอกอยู่ข้างๆบอกเป็นโตบ่ได้บอกเป็นปัญหาแม่ บอกเป็นโตเลย คือจังเคยดังกะกี้ก็คือกันนั่นล่ะแม่ แต่รอบนี้ก็ได้ดังอีกคือเก่านั่นล่ะแม่ จ่ายครึ่งก็เอาเด้อจะได้เฮ็ดต้นเงินมาแห่มาสร้างนำเพิ่น
เสียงดังปันเสียงป่าเสียงของบ่เด้อจ้า
แม่น โอ้ดังดังหลายลูกยันไปรี่ละงวดนี้
งวดนี้ก็สิพาไปรี
เอาบ่เป็นหยังแต่ว่าขอให้โยมพ่อโยมแม่ถูกลูกก็ดีใจนำแล้ว
ให้มันแตกระเบิดระเบ้อเลยเนาะอาจารย์
เพราะว่าจะได้พากันมีเงินกินเงินใช้ใส่ปีใหม่กันได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
จ้า
ใช้หนี้ใช้สินบางคนก็ได้
มีหนี้มีสินเนาะ
แม่นแต่ว่าลูกขอแนะนำจั่งซี้เด้อโยมพ่อโยมแม่
จ้า
เงินนี่ถ้าเราถูกแล้วมันเป็นเงินเทวดา
จ้า
ให้พากันถูกแล้วอย่าฟ้าวดีใจไปสั่งเบียร์สั่งเหล้ามากินก่อนเด้อ
จ้า
ให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก่อนเด้อถ้าอยากถูกบ่อยๆถูกดู๋ๆให้ต่อบุญต่อดวงต่อวาสนาของเจ้าของไว้
จ้า
กินยามใดมันก็บ่สายดอกเหล้าเบียร์น่ะ
แม่นจ้าแต่กินบ่เป็นดอกจ้า
แม่น แม่น
จ้า
โอ้ได้แม่เอา ผู้ใดอีกเนาะบัดนี้
ฝันแล้วที่บ่ได้
คาถาตัวนี้ เป็นคาถา กำกับหรือเป็นคาถาที่ว่าของตะกรุดเด้อแม่ ท่องเช้าท่องเช้าท่องก่อนนอน ตอนท่องเช้าท่องก่อนนอนแล้วก็ท่องก่อนซื้อเลขได้ยิ่งดีเด้อท่องให้ขึ้นกับได้กับปากได้ยิ่งดีแล้วให้อธิษฐานเอาเด้อโยมแม่ อืดอยู่โทรศัพท์ก็ได้เนาะเอา นี่ล่ะบางโยมเพิ่นมาบ่ได้เพิ่นโทรถามเอาเนาะ
ตื่นแต่6 โมงเช้านี่ค่ะพ่อมายังไม่ได้มา โอ้นี่ตื่นแต่ตี 4 <laughs> ตื่นแต่ตี 4ปลื้มใจอยากมาแฮง
บ้านไหนเหรอแม่
<laughs> อยู่กุดเจียวจ้า
อ๋อ
เออกุดเจียว
เอาความตั้งใจ มื้อว่าสิมามื้อนี้ก็ได้มาคือเก่าล่ะบ่มาเช้าก็มาสวย
จ้า
เอาคันว่าสิมาใส่มันนอนบ่หลับ
คือเก่า
เป็นจั่งซั้นล่ะ
ตัว
เป็นอยากมาหลาย เป็นปลื้มๆอยู่นะ
ให้อ่านว่าประสิทธิเด้อแม่ คำว่าประสิทธิ์นี่ก็คือประสิทธิ์ประสาทประสบความสำเร็จเด้อแม่ มหานี่แปลว่ายิ่งใหญ่ตัวครอบของประสิทธิ์อีกเทื่อเด้อแม่ เอาแม่ ถ่ายรูปเอานำกันก็ได้เนาะ คือถ้าอยากได้คาถาเสี่ยงเลขก็มีให้คือกัน
เอาเสียงคาถาเสียงเหลียงนี่ค่ะ
เนาะ
อันนี้ตะกรุดป่ะคะนี่
แม่นของตะกรุด
อ๋อค่ะ
แม่น ก่อนซื้อเลขก็ได้คือกันอันนี้เป็นตัวนี้เป็นคาถาเสี่ยงเลขเออแม่
รอนะครับผม FC เดี๋ยวจะเอาคาถาเสียงเลขมาให้ดูด้วยนะครับผม
เออ
ขอหามาให้กินหมาเนี่ยดีด้วยเหรอวะ
โอ้ยคักแต่เจ้า
แต่ว่าเจ๊กับเป็นตาแสบอยู่ดิ
โอ้
แต่ก็ว่าให้กันอยู่
ห้ามเด้อห้ามกินหมาห้าม โอ้ย
แสดงว่าแฟนวันแท้อยู่เราฟังค่ะ ห้ามเถือกอยู่เนาะ ห้ามดีบ่เลยของห้าม
แยกหน้าออก แยกหน้าออกเรายังอัน <laughs> ยังบ่ได้ย่างออกจากงานอยู่ตำรวจ
มีหน้าขายหน้า
เมื่อกี้ฝันว่า นอนจอมือ
นี่นะครับเป็นคาถาเสียงเลขนะครับผมใครเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม คาถาเสียงเลขของอาจารย์โต้งนะครับผมวัดกุดแห่นะครับผม ใครเข้ามาเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม แคปหน้าจอแล้วเอาไปจดไว้นะครับผมคาถาเสียงเลข มีตัวเลขมีคาถาเสียงเลขเรียบร้อยนะครับผมของงวดนี้นะครับผม ครับผมนั่นก็เป็นแนวทางของอาจารย์โต้งนะครับผมวัดกุดแห่ถ้าใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมทุกตัวเลขทุกแนวทางล้วนมีความเสี่ยงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม พี่บ่าวก็นำเสนอให้ FC นะครับผมมีทั้งตัวเลขทั้งคาถา เสี่ยงโชคนะครับท่องนะครับผมก่อนจะ เสี่ยงโชคนะครับผม คาถาก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่บ่าวด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับพี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ